ว้าว จบที่ 16 นะครับผม สวัสดีพี่น้องชาว CoinMaster ทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะฮะ มีน้อง FC นะครับผมทักทายเข้ามาบอกว่าพี่ช่วยติดที่ 1 ของทัวร์นาเมนต์ได้ไหม โอ้ยคะแนน 18,000 นะน้องนะ จะไหวไหมเนี่ยครับ ต้องลองนะครับ คะแนนนี้แค่ 4,000 นี่คือว่าจิ๊บจอยมาก โอเค ไป ทำภารกิจก็คือติดที่ 1 อันดับ 1 ของทัวร์นาเมนต์นะฮะ ติดแค่ชั่วคราว <laughs> โอ้มีคนปล้นพี่มากเยอะมากนะครับผม โอเค วันนี้มีภารกิจอะไรมั่งนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่มีภารกิจอะไรก็จะทำภารกิจติดที่ 1 ของทัวร์นาเมนต์นะฮะ แต่น่าจะยากน่าดูนะครับผม <coughs> ก็มีน้องนะครับ ทักมาน้องมุกลินนะบอกว่า พี่ตีบ้านผมไหม <laughs> เนี่ยน้องมุกลินนะครับแล้วก็ส่งการ์ดมาให้พี่เหมือนกันว้าวกุ้งเอสปัน กุ้งเอสอะไรวะปลาเอสย่า <laughs> อ่านผิดตกใจจัด แล้วก็อะไรเนี่ยการ์ดอะไรเนี่ย กระท่อมชาวประมงมีแล้วนะครับ โอเค ไปต่อการ์ด <coughs> การ์ดอะไรเอ่ย บริสจอมสะเพร่า มีแต่การ์ดใหม่ทั้งนั้นเลยอะครับ น้อง FC นี่ใจดีใจดีเนาะคนแจวเรือมีแล้วนะครับ การ์ดต่อไป การ์ดใหม่หรือเปล่าโอ้มิสเชลโทมีแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ไปทำภารกิจกันดีกว่านะครับผม ไปเปิดดู สกินรายวัน หมุนปั๊บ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  หยุดสิ 1.7 ล้านบีเอ้ย12 ล้านเอง โอเคไม่เป็นไร ไปทำภารกิจกันนี้มีภารกิจอะไรบ้างฮะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ภารกิจเพิ่มการ์ด 50% ใช่ไหม เพิ่มการ์ดจากหีบซื้อหีบ เพิ่มการ์ดจากหีบเฮ้ยเอาดิครับเดี๋ยวหาเงินก่อนครับ ดูทัวร์นาเมนต์ก่อนนะทัวร์นาเมนต์ตัวนี้ ยังไม่เปิดนะครับยังทำทัวร์นาเมนต์ไม่ได้เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดหีบกันดีกว่านะฮะไปหาเงินเปิดหีบกัน นะครับผม น้องไทเกอร์ ไปปลุกน้องไทเกอร์กันดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะใช้น้องไทเกอร์ในการหาเงินนะฮะ แต่ว่า พี่ว่ายังไงก็สู้ฟ็อกซี่ไม่ได้วะ แต่ช่วงนี้ฟ็อกซี่ได้มาน้อยมากนะฮะ ฟ็อกซี่มาน้อยมากนะครับผม มาวันนี้ เพราะว่าช่วงแรกๆมันก็จะติดหมูอยู่นะฮะ ก็ช่วงแรกๆเราจะใช้ Foxy ไปก่อน นะครับ มา วันนี้จะหาเงินไปเปิดการ์ดกันนะครับผม มาภารกิจมาอีกแล้ว โอ้โหดาวเด้งรัวๆนะครับผมโอเค คูณ100เหมือนเดิมนะฮะหาเงินไปเปิดการ์ดกันนะครับผมไป let's go ฮู้ตาแรกก็คอนมาเลยโอ้โหเสียดายว่ะ ทุบไปดิเพื่อนเอ๋ยสุวัสด์ เป็นเพื่อนของพี่เองนะฮะ มา เดี๋ยวจะเจอใครที่เป็น FC พี่จะปล้นแล้วก็ตีบ้านให้หมดเลย <laughs> ชอบท้าทายพี่ดีนะ อยากโดนอีกเหรอฮะ น่าจะเด้งยาวๆไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่กรอไปนะฮะ ไป let's go โอเคก็จบแล้วนะครับกับการเด้ง <laughs> โอ้ขึ้นที่ 10 ของทัวร์นาเมนต์แล้วนะฮะวันนี้โอเค ก็มาลุ้นทัวร์นาเมนต์กันแล้วก็มาหาเงินเพื่อไปปั่นการ์ดในคลิปหน้าด้วยนะครับผมวันนี้มาลุ้นทัวร์นาเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคเด้งไปยาวๆครับผมเดี๋ยวพี่จะกรอไปเลย โอเคอยู่ที่อันดับที่ 12 ของทัวร์นาเมนต์นะครับผมโอเคไปกันต่อเลยครับ Let's go หมูมา คอย หมู คอย โอ้โหไม่มาเลยครับผม นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะกรอไปเลยนะครับผมจนกว่าจะได้ รางวัลใหญ่ๆนะครับผมโอเค let's go ไป โอ้ว้าวค้อนมาจนได้ว่ะ รู้สึกว่าจะเกลือมากๆเลยนะครับช่วงนี้หมูก็ไม่มาค้อนก็มาน้อยมาก เกลือนะครับผม ช่วงนี้ทำไมมันเกลือจัง สปินเหลือ 1,300 เองนะฮะ แย่อยู่ก็แย่อยู่ ก็พอได้นะครับผมโอเคน่าจะเด้งไปยาวๆนะครับผมเดี๋ยวเราเอาเงินทั้งหมดนะฮะ ที่ได้มา 1,000 ล้านบีนี้กับอีก 3,000 4,000 5,000 ล้านเนี่ย เอา 5,000 ล้านดีกว่าเนาะไปปั่นสปินกันนะครับผม ว้าวขึ้นมาอยู่ที่3ของทัวร์นาเมนต์นะฮะ โอเคน่าจะเด้งยาวๆไปเลยนะครับผมตอนนี้ โอเค เดี๋ยวพี่จะกรอไปเลยนะครับผมตอนนี้เด้งยาวๆไปเลย โอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะไปต่อครับผม เอา 5,000 ล้านไปหมูมาหน่อยดิ กว่าจะมา โอ้เพื่อนมีอยู่18 ล้าน ลุ้นแทบตายนะฮะหมูก็จะมานะครับผม ขอปล้นหนักๆนะโอ้ไม่มีเหรียญฮะฟ็อกซี่ขุดมา เท่าไหร่ ขุดมาให้พี่เท่าไหร่อีก4 ล้านมา ขุดมา4 ล้านนะครับพี่จะเปลี่ยนเป็น เล่นไทเกอร์แล้วไม่ไหวแล้ว ได้มา1,000 ล้านนะครับผมน่าจะเป็น 5,000 ล้านกว่าละน่าจะเอาไป ไว้เปิดการ์ดได้แล้ว โอเคไปกันต่ออู้ได้ค้อนมาอีกแล้ว2 ชั้น 2 ครั้งติดเลยนะฮะ โอ้โห มาวะ โอเค น่าจะเด้งยาวๆไปอีกแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าอยู่ที่อันดับขึ้นมาอยู่ที่อันดับได้ 1,200 สปินว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะตอนนี้อยู่ที่อันดับที่3ของทัวร์นาเมนต์นะฮะ โอเคน่าจะยิ่งยาวๆไปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะกอไปเลย โอ้ 1,000 สปินโอเคไปต่อ เอาค้อนมาอีกแล้วครับท่าน ทุบไปจ้าเดี๋ยวพี่จะเอาเงินทั้งหมดเท่าไหร่เลยดีวะ10,000 ล้านแล้วกันครับผมคลิปหน้านะเอาเงิน10,000 ล้านไปเปิดการ์ดนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาล่าทัวร์นาเมนต์ก่อนนะฮะมาล่าทัวร์นาเมนต์ว่าเราจะขึ้นไปอยู่ที่1หรือที่เท่าไหร่ของทัวร์นาเมนต์นะครับผม โอเค นะขึ้นมาอยู่ที่2นะครับผมณตอนนี้นะฮะ ทัวร์นาเมนต์ก็อีกประมาณ1ชั่วโมงปะกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์นะฮะ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ในทัวร์นาเมนต์นะฮะ เดี๋ยวกดไปดูทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับผม ตอนนี้ที่1ยังมี 2,009 เบสบอลนะฮะ ก็อีกประมาณ โอ้อีก 11 ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์น่าจะยากอยู่นะครับผม เพราะ spin เราก็คงจะหมดไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ไปต่อครับผม หาหมื่นล้านนะฮะ ไปเปิดการ์ดนะครับผม แล้วก็ พยายามจะอยู่ที่หนึ่งของทัวร์นาเมนต์ให้ได้นะฮะ พยายามจะอยู่ที่หนึ่งของทัวร์นาเมนต์ให้ได้ หมูก็ไม่มาสักที คอนมาอีกแล้ว จะเลิกอัพแล้วฟ็อกซี่อ่ะ ต่อไปคิดจะอัพแต่หมูแล้วเอ้ยอัพแต่พี่เสือแล้ว คอนก็มาดีเกิน ได้มาอีก140 ล้านนะ คือฟ็อกซี่เวลามันได้มันคุ้ม คือมันคูณเยอะไงเข้าใจปะคูณ100เข้าไปอย่างเงี้ย อ้าวได้มาอีก 2.6K spin นะฮะ ว้าวมา ยาวๆไป จะขึ้นที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าจะจบที่หนึ่งเนี่ยพี่ว่าต้องแข่งกันยาวๆอ่ะ ต้องแข่งกันไปยาวๆอ่ะ น่าจะไม่11 ชั่วโมง10 ชั่วโมงอ่ะไม่ไหวหรอก รางวัล ภายใน1 นาทีอ่ะ มาเก็บ EXP กัน โล่ อีก1,000 เดียวนะครับผมภารกิจของเราอีก1,000 ล้าน เท่านั้นนะฮะว่าก่อนจะ แค่1,000 ล้านเท่านั้นก็จะได้ เป็น ภารกิจของเรานะฮะเพราะว่า ได้ปล้นบ้านมาว่ะเพื่อนๆมา ขอปล้นหนักๆหน่อยนะ ฟ็อก นานๆทีฟ็อกซี่ได้ขุดที น่าจะได้หมื่นล้านแล้วนะครับทุกคนก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะเพราะว่าภารกิจของเราคือหมื่นล้านนะครับผม ขึ้นที่หนึ่งด้วยนะครับผม ก็ ทำให้แล้วนะฮะน้องๆที่บอกว่า จะขอให้พี่นะฮะ ขึ้นที่หนึ่งของทัวร์นาเมนต์ให้ได้ก็ขึ้นให้แล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า จะขึ้นให้นานแค่ไหนนะเพราะมันอีกประมาณเกือบ12 ชั่วโมงนะครับก็คืออีกครึ่งนั้นอีกรอบนาฬิกาหนึ่งนะฮะ เนี่ยขึ้นที่หนึ่งให้แล้วนะครับผม อีกหนึ่งรอบนาฬิกานะครับผมกว่าจะขึ้น เขาเรียกว่าอะไร ก่อนจะจบทัวร์นาเมนต์นะฮะ อันนี้คือลีกใหญ่ใช่ไหม ก็น้องบอกว่าให้ทำภารกิจซื้อของขวัญ ซื้อของขวัญ <laughs> คือพี่สายฟรีอะน้องครับ คงไม่ได้ซื้ออะครับ เพราะว่าพี่เป็นสายฟรีนะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปซื้อสปินให้ดูเหมือนกันนะครับผมมีน้องคนนึงบอกว่า หูพี่ผมซื้อไป 6-7 พันอะรอบละ3,000เงี้ยคุณน้องคนนึงบอก เนี่ยผมซื้อไปรอบละ3,000อะพี่โอ้โห สุดเกิน หมดไปเป็นเกือบหมื่นน้องบอก ก็ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปซื้อเยอะเลยครับ เพราะว่า มันแพงเกินไป นะครับผม จะใช้เงินในการเติมเยอะเกินไปนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเอาเงิน10,000 ล้านนี้ไปเปิดกล่องในคลิปหน้าแล้วกันครับผม โอเค คลิปนี้พี่ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่กับการเปิดการ์ดนะครับผมก็คือการเพิ่มการ์ด ให้อีก 50% นะฮะ โอเค ไปกันครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย let's go ฮู้ฮู้ โอ้โหก่อนจากไปได้ค้อนมาอีกหนึ่งนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมกับ HDG Shadow SD1 สิSD1 Shadow นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮู้ฮู้